สาธุสาธุสาธุเด้อพี่ทองเอ้ยสงกรานต์ปีนี้ขออาบน้ำ ไถ่โทษไถ่บาป
ขัดถูงาแล้วนะคะ ดูดีๆเด้อพี่น้องเอ้ย ดูดูเอาปะแป้งเอา
แก้แล้วพี่ทอง
โอ้โอ้
ครับดูพี่กระปอมน้อย กราบพี่ทองครับ ทำตัวอย่างให้พี่เน อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราในช่องพลายทองคำนะคะ
เยี่ยม สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับกับพ่อพ่อ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้ยายหน่อยได้ดอกไม้ไปทำอะไรครับ
วันนี้ เราจะไปอาบน้ำให้พี่ทองค่ะจะไปอาบน้ำขอขมาพี่ทอง
อืม อ๋อได้ดอกไม้ด้วย
ก็ต้องมีขันห้าด้วยสิคะ
โอ้ ดี นึกว่าไม่มีอะไรนี่ มีคลุน้ำอบน้ำหอมครับเดี๋ยวเราจะไป จอยหญ้าไป
อ๋อดมไหมดมไหมไม่ใช่ดมไหม
สองสามมัด
จะให้มึงดมหน่อยจอย
เดี๋ยวเราจะไป วันสงกรานต์เราส่งน้ำพระส่งน้ำอะไรทุกอย่างแล้วเหลือพี่ทองนะครับ
จะไปส่งน้ำพี่ทองบ่
ก็เอา เอาแป้งมาเอาแป้งมาด้วยเยอะ
เดี๋ยวไปเอา
ว่าเรายังไม่ได้นี่เลยเพราะว่าที่เราเคยใช้งานเคยขี่เคยอะไรเอาให้มัดหนึ่งก่อน เคยอะไรพี่ทองนะครับผม แล้ว วันนี้วันสงกรานต์ จะมาขอโทษขอขมา ที่เคยได้ใช้งานพี่ทองนะครับผม อย่าให้มีเวรมีกรรมมี ความอาฆาตพยาบาทต่อกันนะครับผมในแต่ละปีเราจะทำทุกๆปี
ที่เหลือเสร็จแล้วก็อาบให้พ่อมึงโต
ใครจะเอาให้พ่อ
ต้องมาหลีตามองเลย
อะทำไม มองไม่ได้นะ
เอาไม่อยากจะอาบน้ำให้พ่อเหรอ
เลขสี่
ฮะ
เอา มา
หมดแล้ว
มามามา เอานั่งลง ใกล้ๆหน่อยกระปอมใกล้ๆหน่อย จะได้มองเห็นหน่อยเอาพี่ทองจัดไป
เอาผ้าเบาที่หลัง
เอาเบาโลด
เนาะ
เอา สาธุสาธุสาธุเด้อพี่ทองเอ้ยสงกรานต์ปีนี้ขออาบน้ำ ไถ่โทษไถ่บาปที่เคยใช้กรรมเคย
ทองเด้อขอ ไทยที
ขี่เคยใช้งาน
ขอทองเด้อขอขมาแล้ว
เคยทำโทษเคยทำผิดต่อพี่ทองก็ขอโทษขอขมาไว้นะที่ตรงนี้ก็อย่าให้มีเวรมีกรรมต่อกันเด้อ
ไทยโอนจะขอขมาลาโทษ จ๋า
<coughs> ก็ขอให้พี่ทองอายุมั่นขวัญยืน ให้ค้ำให้คูณ
เป็นสั่งคำสั่งคูณ
ไปตรงไหนก็เป็นที่รักที่ยินดูของพ่อพ่อแม่
อยู่นี่ตลอดไป
เอฟ ซี เด้อพี่ทองเด้อ
จะดื้อจะเว้ายากนะก็ทำให้ถูกไปเรื่อยๆสาธุ
อย่าดื้ออย่าเว้ายากนะพี่ทองนะ สาธุเด้อ
เดี๋ยว
ทองนอนลงนอนลงเจ็บลง
นอนลงก่อน
เจ็บลงก่อนเจ็บลงดีๆถอยนะเจ็บดีๆ
ดอกไม้ไว้ตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเข้าไว้
เจ็บ เออ เจ็บลงดิแน่แน่เวลาให้ถูไม่อยากถูดูดูเวลาจะ
นอนลงดีๆ
เจ็บดีๆ เอามาเจ็บต่ำๆลงเอามา อ้าวเจ็บลง
พอกินแล้วเจ็บไปทางไหนเยอะ
อ่ะ เข้ามาแบบเย้
เข้าไป
แล้วเมื่อไรจะพากันเข้ามาอยู่
มาเดี๋ยว เออ
อ้าว ครับอาบน้ำล้าง
ทองเลย อ่ะเอาตาให้เด้อ
ขอขมาพี่ทองปีสงกรานต์ให้พี่ทองอยู่เย็นเป็นสุข เด้อหายตกมันไวๆเด้อพี่ทองเด้อ
เอามาแบบ
เอาเย็นหน่อยมาถือ ใจมาถูงาให้พี่ทองหน่อยมึงนะ
ฮะ ด้วย
อ่ะเดี๋ยวทีนี้เป็น เด็กๆกับพ่อแล้วนะคะทีนี้เอา
ใส่ไม่ถูกไม่ถูกยังไงเยอะ
ขัดถูงาแล้วนะคะดูดีๆเด้อพี่น้องเอ้ย มืออื่นกับมิโชคมิลาบกันทุกคนเด้อค่ะ ให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะพรุ่งนี้
การพี่ทองอยู่เย็นเป็นสุข อยู่เป็นทางคำทางคุณให้กับครอบครัวตลอดไปเด้อสงกรานต์นี้ ขึ้น
อู้อู้อู้
อ้าว
อู้
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่พี่ทองเมื่อยแล้วพี่ทองเมื่อย
อู้ เนาะ อยาก
โยนมาทันเลยได้ไหม
แล้ว ฮะ มา เอาปอมสาดดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูเอาให้กระป๋อมสาดดูสิจะสาดถึงพี่โทงไหม
อ่ะ
โอ้นึกว่าจะสาดไม่โดนโดนตัวพี่โทง
อ๋อฮะ อ่านะครับเดี๋ยวให้พี่ทองแป๊บหนึ่ง อาบน้ำไปแล้วก็
ให้กินอิ่มก่อน
ปะแป้งให้พี่ทองนอนลงมาเจ็บลงมาเจ็บลงมาดีดิอืม เรื่องนอนนี่เป็นงานที่ลำบากกับพี่ทองครับเอามาจอย
งานง่ายๆใช่ไหม
เจ็บลง เจ็บดีมา
เยอะๆเลยปะใส่ไว้เต็มมือเออปะ
มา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 ฮะ
ทีละนิดทีละนิดนะ
ฮะ
พอ
เจ็บลงต่ำต่ำ ต่ำลง
ต้องผสมหลกเปะไปเลยเออ
อู้ดูปอบหน่อยครับ ฮะ อือ อ๋อฮะตามมาเลย เจ็บลงต่ำต่ำ
เฮ้ยมา
อือ อ่ะมาเยอะหน่อย ถือ ดูปลอมหน่อยหน่อย
ดูดูเอาปะแป้งเอา
ฮะ
ถือแก้วนะพี่ทองอยากขี่มันนางสิแต่เหนียว
โอ้โอ้กระป๋อมไม่เข้าไว้กับเขาเอา ดู
ฮะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ดู
เอาเอาลุกขึ้น ลุกก่อนเหนื่อยแล้ว เป็นยังไงกระปอบ
ดูดูดูเอามือลงลูกเอามือลง ดูดูทาแป้งอะไรแป้งไหลลงมาเต็ม <laughs> ดู
นั้นนางไม่ได้
ทางทางนู้นไม่ไม่ติดเลยแก้มาจอยอ่ะ
มันไม่เปียกน้ำ
ใครไม่ถามไปให้ทอง
ฮะ เออ เออ เอานะครับผมการขอขมาอาบน้ำปะแป้งให้พี่ทองในสงกรานต์ปีนี้ก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดียังไม่ได้ออกแหงาน
เอาว่าดอกไม้ไปไปนู่น
อืม
พ่อไปไปเสานู้น
ใจไปยืนกอดงากับ พี่ทองหน่อยสองคนนี้ เดี๋ยวยายเอาดอกไม้มาก่อนจะเฝ้า ให้ดูหน่อยนะครับดู เออพี่ทองดูงานจริงเลยดู อ่ะโอเค เดี๋ยวให้ให้พี่เนนขอขมาพี่ทองก่อน ตั้งแต่ส่งเรียนจนจบมาแล้วยังไม่เคยขอขมาเลยกระปอมน้อยยังมากราบเลยวันนั้นใช่ไหมกระปอมเดี๋ยวเดี๋ยวให้กระปอมทำให้ดูหน่อยทำไงวันนั้นนะ
ทำแล้วก็กราบ
เออนั่นแหละทำยังไงมาทำพิทำให้เขาดูหน่อย เดี๋ยวเอายามาให้อีกสักสองมัด เอานะครับดูพี่กระปอมน้อย กราบพี่ทองครับ ทำตัวอย่างให้พี่เนนดู เพราะว่าพี่ทองเป็น พี่ที่กตัญญูหาเงินส่งเรียนจนจบทองถอยเย้ ให้ขอขมาพี่ทองหน่อยปีหนึ่งมีครั้งเดียว
เดี๋ยวอย่าพึ่ง อะไร แม่ไหนอย่าพึ่ง
อะไร อ้าว
เอาไม่ลูกหัวแล้วพี่ทอง
พี่ทองเคาะหัวให้หน่อยพี่ทองเคาะหัวให้หน่อย
เคาะหัว
<laughs> พี่ทองไม่เคาะครับเอาโอเคพอแล้วไป ในวันสงกรานต์ปีนี้ก็อาบน้ำให้พี่ทองแล้วก็ให้พี่ทองมีแต่ความสุข นะพี่ทองนะสุขภาพร่างกายพี่ทองแข็งแรง
คำให้คูณ
ให้ค้ำให้คูณจิตตกมันไวๆจะได้แต่งตัวไปเที่ยวงานกับเขาเด้อพี่ทองเด้อ อย่าเป็นเด็กดื้อเด้อ เป็นเด็กดีของพ่อพ่อแม่ซี ที่คอยรักคอยอินดูนะครับพี่ทอง โอเคจบแล้วนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผม ที่ได้อยู่ร่วมได้อยู่เป็น <coughs> คู่ครอบครัวของเราสำหรับพี่ทอง เป็นช้างที่ค้ำคูณให้กับเรา ส่งเด็กๆเรียนจนจะจบทั้งสองคนแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไป ปอมอยากได้ อยากหาเพื่อนให้พี่ทองไหมอยากให้พี่ทองมีเพื่อนไหมปอม ฮะ
อยากค่ะ
อยากพี่เนนดิ
อยากให้พี่ทองมีน้องด้วย
ทำยังไงจะได้ทีนี้ฮะทำยังไงจะได้ทีนี้ ขายกระปอมดีกว่า
ขายพ่อ
<laughs> พ่อมีคนซื้อ <laughs> ถ้าเขามีคนซื้อพ่อพ่อขายไปนานแล้วป่านนี้ขายสองคนนี่แหละขายขายดี
ขายพ่อ
อ้าวพี่เนนบอกให้ขายเองดิเขาชี้เองก่อน
ขายหนู
ฮะ
ขี้เกียจขายไปเลย
เออ
ขายตัวเองไง
ขายสองคนนี่แหละครับจะขายใครดี
ขายเสื้อแดง
ขายเสื้อแดง ขายเสื้อไอ้เทาๆดีกว่าเขียวๆเขียวๆ
ของพ่อก็เขียวเหมือนเขียวแดง
เทียงไม่ตกฟ้าเลยอะกระปอม นะครับผมเดี๋ยวเราก็อย่างว่าแล้วเนาะค่อยๆเป็นเดี๋ยวสักวันหนึ่งพี่ทองก็คงจะมีเอง มีเพื่อนให้พี่ให้พี่ทองนะครับผมแต่ความคิดมีอยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่นั้นรอ ดูนะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อีกไม่นาน อีกไม่นานเกินรอ หรือว่า พ่อจะ
เออยัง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 
ฮะ อะไร คุยอะไรกัน เห็นเลขหรือบ่เห็นเลขอะไร ฮะ
ให้ดูเอาเอง
เอ้าบอกพ่อหน่อยสิเห็นเลขอะไร ไหนนู่นน่ะ
อืมตรงนี้
เอ้าบอมเห็นว่าเป็นเลขอะไร
เลขแปด
เลขแปดกับเลขอะไร
ไม่รู้อีกเลขหนึ่งไม่รู้
โอ้ปอมบอกเป็นเลขแปดนะครับผม แปดอะไรไม่รู้
ไปเติมกันเอาเอง
ไปเติมกันเอาเองโอ้กระปอมบอกเลขแปดไปเติมกันเอาเองนะครับผม <laughs> เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพ่อแม่ซีทุกท่านทุกคนนะครับผมที่คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจ ให้กับครอบครัวของเราเป็นอย่างดีเสมอมานะครับผมยังไงก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงปกปักรักษาคุ้มครองพ่อแม่ซีทุกท่านทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมรักทองคำน้อยๆขอให้รักนานๆฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับพี่ทอง ครับ